ท่านเป็นอัครมหาศิลปินเลยนะครับเพราะว่าท่านก็ทำได้เกือบทุกอย่างเพราะว่าเพลงของท่านเนี่ยก็เป็นเพลงที่ ฮิตนานที่สุดนะของประเทศไทยนะครับ ซึ่งก็ ไม่ทราบจะหาอะไรมาเปรียบเทียบนะครับการ วาดรูปท่านก็วาดได้สวยงามนะครับถ่ายรูปท่านก็ถ่ายเก่งนะครับผมก็ช่วยเหลือเรื่องด้านดูแลคลองแล้วก็ขอบอกได้เลยว่าที่น้ำไม่ท่วมทุกวันนี้ก็เพราะว่า สิ่งที่ท่านทำนะครับเห็นการทรงงานของท่านแล้วเนี่ย ก็คิดว่าแทบจะ ไม่มีใครในโลกที่จะทำได้อย่าง ที่ท่านทำให้กับประชาชนชาวไทยทำไมถึงรักพระเจ้าอยู่หัวเพราะท่านทำให้กับเราตลอดนะครับ ท่านเป็นคนที่รักเราเราก็ควรจะรักท่านตอบนะครับ เพราะท่านรักประชาชนทุกคนไทยอันนี้เป็นสิ่งที่บอกได้ตรงๆเลยเพราะท่านไม่จำเป็นที่ต้องทำ แต่ท่านทำ